ไอ้นี่มันเป็นใครมันรู้จริงหรือเปล่ามันจะขายได้จริงหรือเปล่า fanbase มันจะไม่เชื่อเลย <laughs> ความเชื่อเลยใครใช่2 อาทิตย์นี่คือน่าจะ in case เป็นแบบเป็นปกติเลยนะครับค่อนข้างนาน สวัสดีครับผมจอกาเซียสนะฮะแหมพูดสั้นๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเผื่อหลายคนไม่รู้จักนะครับวันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่มีชื่อว่า CuteBoy นะครับก็ต้องบอกว่าเราอยู่ช่อง CuteBoy ตอนนี้เราเริ่มจะแบบจริงจังกับการทำ YouTube แล้วก็จริงๆก็มีตัดคลิปสั้นไปลงช่องอื่นนู่นนี่นั่นเนาะณวันนี้เนี่ยนอกจากตัว CuteCast นะครับที่ทำกับพี่แว่นนะครับตัวผมเองนะครับก็ต้องยอมรับว่าขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะฮะหรือว่าคนที่ติดตามไม่ว่ามาจากตัวของ CuteCast หรือว่าตัวของแบรนด์ CuteBoy นะครับที่ซื้อเสื้อผ้าสนับสนุนพวกเรามาตลอด 5-6 ปีนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องงามที่ทำดีที่จะบอกว่า CuteBoy เรามีรายการใหม่มาหนึ่งรายการแล้ว ซึ่งวันนี้รายการนะครับมันอาจจะไม่ได้ออกไปทางแบบวาไรตี้มากนะครับแต่ว่าเป็นตัวผมคนเดียวเลยเพียวๆเลยนะฮะชื่อรายการว่า cute จะปวดหรือหัวปวดปวดหัวประมาณนี้นะฮะโดยเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่ามาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ด้วยประสบการณ์เนี่ยในการทำแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น CuteBoy นะครับเราเองก็เจอกับอุปสรรคต่างๆมากหน้าหลายตานะครับก็คิดว่าอยากจะเอาปัญหาหรือขั้นตอนวิธีการทำงานอะไรเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอามาพูดคุยแชร์นะครับเป็นข้อมูลหรือเป็น case study หรือเป็นประสบการณ์นะครับมาให้กับท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าท่านผู้ดูทุกท่านเนี่ยได้รับฟังรับชมกันนะครับเผื่อแบบมีใครแบบฟังแล้วอยากจะแบบเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานของ process ขั้นตอนนั้นๆมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคกว่าจะออกมาเป็นสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างหรือแบบว่าอาจจะดูแล้วเพิ่มนะครับเสริมในเรื่องของส่วนของ passion เราเนี่ยเข้าไปทำให้แบบเอ้ยเรามีความแบบกระเฮี้ยนกระหือรือหรือว่ากระหายอยากจะทำลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างอาจจะไม่ได้เป็นต้องทำแบรนด์เสื้อผ้าแบบผมก็ได้นะจริงๆหลายคนอาจจะทราบว่าตัวผมเองจริงๆแล้วมีหลายหลาย role นะครับก่อนนี้เป็นแบบนักแข่งอีสปอร์ตมาก่อนนะนักแข่งเกม Point Blank นะครับแล้วก็มีมาทำงาน production นะครับกับ m p Land Live Stream นะครับเป็น broadcast ถ่ายทอดสดการแข่งขัน แล้วก็มีพัฒนาตัวเองมาเป็นนักพากย์ด้วยนักพากย์เกมแนว FPS นะครับแล้วก็มีทำบริหารสังกัดทีม Attack All Round ก่อนหน้านี้เป็นทีม e-sport นะครับแล้วก็มีทำแบรนด์ CuteBoy เสื้อผ้าแฟชั่นที่เรียกว่าเจาะกลุ่ม Target สำหรับวัยรุ่นกลุ่มคนเล่นเกมนั่นเองนะอันนี้recap สั้นๆไม่ได้จะมาโอ้อวดอะไรนะแต่เพื่อให้แบบมีbackground ปูมาหน่อยเนี่ยคนจะงงว่าทำไมต้องมาฟังไอ้คนนี้หรือคนที่ไม่รู้จักผมหรือแบบเข้ามาแล้วแบบไอ้นี่มันเป็นใครมันรู้จริงหรือเปล่าหรือที่เรามาพูดเนี่ยคืออ้างอิงมาจากไหนนะครับโอเควันนี้ topic ของเราชื่อคลิปน่าจะบอกแล้วนะครับจริงๆเรื่องราวมันเยอะแยะมากมายตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่เราทำงานมานะครับในแบรนด์ CuteBoy วันนี้อาจจะหยิบยกอะไรที่มันสดๆ ใหม่ๆร้อนๆแล้วกันเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าพูดไปเนี่ยอาจจะทำให้คนเนี่ยเข้าถึงเข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นนะครับในการทำงาน เราอาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์เลยนะว่าเอ้ยเป็นเรื่องราวจากปีไหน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 นะเราจะแบบค่อยๆ เรียกว่าขัดเกลาแล้วกันเอาประเด็นมาถกกันรวมถึงท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะใครที่แบบเป็นแฟน CuteBoy แล้วแบบอยากจะรู้เรื่องนั้นมันมีปัญหาตอนนั้นหรือแบบประเด็นนั้นมันเกิดแล้วมันยังไงต่อเนี่ยก็สามารถที่จะส่งคอมเมนต์เข้ามาเพื่อที่สอบถามแล้วผมอาจจะเอามาอธิบาย declare อะไรที่พูดได้หรือสามารถเอามาเป็นวิทยาทานได้นะครับโอเค กว่าจะเข้าเรื่องนะวันนี้อาจจะต้องขออภัยด้วยเป็น EP แรกนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง CuteBoy ด้วยนะ topic วันนี้นะครับเราอยากจะหยิบยกนะฮะในคอลเลกชันหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนอาจจะได้เห็นกันแบบเรียกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ engage เข้ามาในช่องทางของ CuteBoy มีทั้งที่แบบเป็นแฟนเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแฟนการ์ตูนนะครับที่มีเป็นอนิเมะนะครับชื่อเรื่องว่า Solo Leveling ซึ่งเราเนี่ยได้มีการร่วมงานทำ collaboration ไป แล้วก็เปิดขายไปที่เรียบร้อยแล้วฮะตั้งแต่ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งบอกที่มาที่ไปก่อนเล่าเท้าความก่อนนะครับจริงๆโปรเจกต์ Solo Leveling เนี่ยมันเกิดความตั้งใจจากว่า CuteBoy เองครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเรามีขายทั้งเสื้อทีม e-sport เอยมีทำแบรนด์ตัวเองด้วยมีทั้งแบบ identity เป็นพี่แว่น CuteBoy นะครับที่เป็นชื่อแบรนด์มีโลโก้ใช่ไหมแล้วก็มีหน้าน้องแมวบีเกิลที่เป็นแมวของพี่แว่นนะครับโดยด้วยระยะเวลานะครับที่พัดพาเราแบบทำแบรนด์มาเนี่ยกลางปีที่แล้วก็มีโอกาสใช้คำว่าโอกาสได้เลยนะครับไม่รู้ไปเข้าตาใครยังไงนะครับมีเอเย่นนะครับต้องบอกวงการลิขสิทธิ์การ์ตูนเนี่ยมันจะมีคนดูแลจัดการลิขสิทธิ์คือมันไม่สามารถเอาไปใช้มั่วๆซั่วๆได้นะครับการ์ตูนเนี่ยมันมี on air มาไม่ว่าจะเป็นมังงะที่แบบเป็นการ์ตูนใช่ไหมแล้วก็มีแบบที่มันเป็นตัวอนิเมะนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เรารับชมดูกันไปทั่วไปแต่ทีเนี้ยการที่คุณสามารถเอามาต่อยอดอะไรใดๆก็แล้วแต่ออกมาเป็น commercial หรือว่าในเชิงพาณิชย์การทำร่วมกับการ์ตูนแล้วก็ส่งมีการสร้างรายได้เนี่ยครับจะต้องผ่านผู้ดูแล เพราะว่าการ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยต้นทางก็จะเป็นแบบประเทศต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเอยญี่ปุ่นมีจีนมีอะไรเงี้ยหรือมีฝั่งที่เป็น NA อเมริกานะครับซึ่ง Solo Leveling เนี่ยถ้าที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นการ์ตูนตั้งต้นอยู่ที่เกาหลีใต้ในมังงะแล้วก็ถูกหยิบยกมาเป็นภาคอนิเมะการ์ตูนที่เป็นวิดีโอนะครับก็คืออยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีผู้จัดจำหน่ายลิขสิทธิ์นะครับซึ่งลิขสิทธิ์เจ้าเนี้ยเขาก็เรียกว่าทักมาหาเราซึ่งตอนที่ทักมาหาเราเนี่ยเขาไม่ได้มาแบบว่าบีบแบบเฮ้ยต้องเลือกการ์ตูนอะไรใดๆยังไงนะครับมันเป็นแค่เหมือนมาสร้างโอกาสให้เราเราเองก็รู้สึกเฮ้ยมีโอกาสตรงนี้มาว่าแบบมีการ์ตูนมีเอเย่นทักมาแล้วก็ในนั้นเนี่ยมีการ์ตูนให้เลือกเยอะมากเลยครับประมาณแบบน่าจะมี 30-40 เรื่องค่อนข้างเยอะเลยซึ่งพูดชื่อไปเนี่ยผมว่าคนที่รับฟังผมน่าจะรู้จักแบบเกิน10เรื่อง20เรื่องอะไรเงี้ยแน่นอนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Solo Leveling แต่ณ Day 1เนี่ยตัวผมเองเนี่ยคือเรียกว่าหัวชนฝาเลยด้วยความที่เราก็ เห็นรูปแบบธุรกิจหลายแบบว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นหรือไม่ใช่เลยเนี่ยเขาก็มีการเอาลิขสิทธิ์การ์ตูนมา collab เพื่อสร้างเพิ่มมูลค่าของ awareness หรือว่า branding นะครับหรือยอดขายต่างๆนะครับออกมา product นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งการ์ตูนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ตูน mass เลยหรือเป็นที่นิยมมากๆซึ่งมีแบบ5ซีซั่นขึ้น6ซีซั่น8ซีซั่นนะครับหรือว่ารู้จักกันทั่วโลก global เลยแบบดังมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยมันจะมีการ์ตูนไม่กี่เรื่องครับที่อยู่ใน licensing ของ IP เจ้านี้เขาดูแลก็คือมี Solo Leveling ที่สะดุดตานะครับแต่ว่าไอ้คำว่าสะดุดตาในที่นั้นมันไม่ได้เกิดจากว่าเฮ้ยเราแค่เห็นแล้วรู้สึกว่า first impression อะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันเกิดจากการทักท้วงทักถามจากน้องๆในออฟฟิศที่ทำงานของ CuteBoy เนี่ยครับผมอะด้วยความที่ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้ตั้งใจเราก็เปิดรับโอกาสที่จะได้ session พูดคุยใช่ไหมปรากฏว่าณวันนั้นอะน้องทุกคนก็ทักแล้วก็เริ่มพูดกันมาแบบเรื่อยๆอะเรียงเสียงกันมาว่าโซโล่ครับพี่ Solo Solo ค่ะ Solo Solo Leveling ผมก็แบบว่า Solo Leveling มันคืออะไรนะครับน้องก็เริ่มมีการแบบอธิบายนะครับให้ข้อมูล information ผมเพิ่มว่าอ๋อมันคือการ์ตูนแบบ dungeon นะครับพี่แบบมันเนี่ยมีซีซั่น1มาแล้วมันอินมากนะคนเล่นเกมเข้าไปก็สามารถที่แบบเหมือนเราดูแล้วเล่นเกมไปด้วยตัวเก็บเลเวลขึ้นไปเป็นขั้นๆอะไรเงี้ยจากแบบเป็น nobody เป็นแล้วกลายเป็น somebody ได้อะไรเงี้ยผมก็ฟังแล้วแบบเฮ้ยมันขนาดเลยเหรออะไรเงี้ยน่าสนใจแล้วก็ตอนแรกเราก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยมัน feedback มันมาแบบแปลกๆแล้วเพราะว่าแค่คนออฟฟิศพูดเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันก็ เอะแล้วนะครับเพราะว่าการ์ตูนที่เหลือไม่ใช่ว่าน้องรู้จักนะครับน้องรู้จักคือวันนั้นที่ผมบอกไปว่าตั้งต้นแต่ว่าผมคัดค้านอะคือจริงๆอะมันไม่ได้เชิงคัดค้านแบบนั้นแต่ผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราดูจาก role model คนอื่นๆที่เขาทำอะผมรู้สึกว่ามีการ์ตูนที่น่าสนใจ เหมือนกันแบบที่เขาทำแล้วมันมี success case นะครับเพราะว่าเฮ้ยเป็นการ์ตูนที่อยู่มานานอย่างตอนนั้นที่ผมเห็นแล้วผมที่ไม่ซ้ำใครแหละมันเลือกไขวันนั้นอะไม่เลือกการ์ตูนซ้ำคือไอ้ซ้ำเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำมีคนทำแล้วแล้วทำอีกมันซ้ำนะฮะแล้วก็มีการ์ตูนอื่นที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ใน segment เดียวกันแต่แค่ยังไม่มีคนทำหนึ่งในนั้นคือยูกิตัวผมเองนะเลือกยูกิการ์ดเนี่ยการ์ดเล่นมาแต่เด็กนะค่าพลังเอออะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกไปพอน้องๆเริ่มแบบ ซาวเสียงกันแล้วแบบนั่นก็โซโล่นี่ก็ Solo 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 ผมก็เลยเอ๊ะโซโล่นี่มันยังไง ผมก็ลองถามข้อมูลเพิ่มเนี่ยเรื่องโอเคเรื่อง storytelling เราพอเข้าใจแล้วสำคัญผมถามอ่ะมาเรื่องเงื่อนไขว่าไอ้การ์ตูนนี้มีมานานแค่ไหนน้องบอกซีซั่นเดียวครับพี่แต่ในการ์ตูนมังงะมีมานานประมาณนึงแล้วมีให้อ่านมาก่อนแล้ว เราก็แบบซีซั่นเดียวถ้าเทียบกับการ์ตูนในตลาดที่เขาทำกัน มันจะขายได้จริงหรือเปล่า fanbase มันจะไหวไหมกำลังซื้อจะเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยณวันนั้นคือต้องบอกตรงว่าไม่เชื่อเลย <laughs> ความเชื่อเลยใครใช่ครับแต่ก็ สุดท้ายเนี่ยเราก็แพ้เสียงข้างมากแล้วกันด้วยความแบบเราให้เครดิตน้องๆในทีมเลยครับว่าเราเลือกร่วมกันเนี่ยแล้วเสียงส่วนใหญ่เป็นแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราไม่ทำข้อมูลนะครับนอกจากฟังเสียงน้องๆเราผมก็ตัวผมเองก็มีไปถามแบบคนรอบตัวว่าแบบรู้จัก Solo Leveling ไหมมันคือการ์ตูนแบบนี้เป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่คอมเมนต์หรือว่า feedback ที่ออกมาก็จะเป็น positive หมดเลยว่าเอ้ยมันดีมากมันนู่นนี่นั่นเนี้ยด้วยความสดความใหม่ของมันด้วยมิติการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะอินบวกกับ relate กับความเป็น gameplay อะไรเงี้ยที่คนเล่นเกมอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามันมาถึงขั้นเนี้ยในช่วงแบบเดือน2เดือนนั้นที่เรา มีการพูดคุยสื่อสารกับทางตัวแทนที่เขาดูแลลิขสิทธิ์ของ Solo Leveling เนี่ยแล้วบวกกับว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเปิดทางเราครับเพราะว่ายังไม่มีใครเลือกการ์ตูนเรื่องนี้ทำในค่าของ merchandise นะครับต้องบอกว่าในผมไม่ได้ย้ำในโลกไหมแต่ว่าในเอเชียคือไม่มีแน่นอนเราน่าจะแบบเป็นเจ้าแรกๆที่ Official แล้ว มีความตั้งใจที่อยากจะทำให้มันเป็นแบบออกไปแนวแบบแฟชั่นจริงๆเพราะว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยจากที่เราดูอะในเรื่องของการทำเสื้อผ้าแฟชั่นที่เป็น collaboration กับการ์ตูนอะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเห็นอะไรที่มันแตกต่าง มันจะมีถ้าใครเห็นเราชอบเรียกว่าไอ้นี่มันโอตาคุหรือเปล่าคือใส่เดินมาแล้วรู้เลยว่าไอเนี่ยคือเสื้อการ์ตูนแน่นอนชัดเลยอะไรเงี้ยแบบว่าลายเนี่ยมันจะออกมาแบบเด่นๆเลยซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้อยากให้ทำออกมาแล้วเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่า artwork หรืออะไรเเนี่ย IP ที่เขาให้มาน่ะ asset ต่างๆ KV ก็สามารถที่จะเอามา adapt ใช้ทำให้มันออกแบบมารูปแบบที่เราอยากจะนำเสนอยังอยู่ในข้อจำกัดนี้อยู่นะครับแล้วก็บวกกับไม่มีใครเคยทำนี่ก็เลยมองเป็นโอกาสซึ่งตอนนั้นอ่ะมีแค่นี้เลย โอเคซาวเสียงภายในรอบข้างนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ไม่เคยมีใครทำแต่ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงเพราะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนฮะการที่เราเลือกลิขสิทธิ์การ์ตูนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใหม่เก่าหรือแล้วแต่ทุกอย่างมีต้นทุนครับไม่ใช่วันนี้เขาวิ่งเข้ามาหาเราปุ๊บเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะไม่ใช่เราเลือกเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยจ่ายเงินนะครับก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าค่าเหมือนค่าใช้ license แล้วกันค่า IP license นะครับแล้วก็มีค่า MG นู่นนี่นั่นมีมั่งการันตีนะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยความคล้ายโซโล่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าการ์ตูนเรื่องอื่นเท่าไหร่เพราะตอนนั้นอ่ะเราไม่สามารถรู้ราคาเจ้าอื่นได้จนกว่าเราจะต้อง select ไปเลือกเราถึงจะรู้ว่า rate จะประมาณเท่าไหร่นะครับแต่พอเราเลือกการ์ตูนเรื่องนี้เลยเราจะรู้แค่การ์ตูนเรื่องนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าก็ไม่ได้ถูกก็ประมาณ6หลักขึ้นแล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับว่าสามารถเอาอะไรไปใช้ได้บ้างนู่นนี่นั่นออกแบบอยู่ในเงื่อนไขอะไรนะฮะซึ่งโอเคอันเนี้ยระยะเวลาในการที่เราคุยตกลงแล้วก็ say yes เนี่ยว่าเราทำเนี่ยอยู่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะครับกลางปีที่แล้วประมาณเดือน5เดือน6ประมาณนั้นนะครับซึ่งหลายคนก็จะแบบ เฮ้ยโอ้โหดีจัง CuteBoy เลือก Solo Leveling มาทำน่าจะง่ายมั้งการ์ตูนก็ไฮอะไรเงี้ย โอ้โหนี่แหละคือสิ่งที่ผม จะเอามาแชร์เล่าให้กับอยากจะซื้อลิขสิทธิ์การ์ตูนจังมันไม่เป็นเหมือนกันฮะคือตอนแรกเราไม่รู้ครับโอเคมันก็มีการเซ็นสัญญาเนาะมีเงื่อนไขมี policy ต่างๆแต่กว่าเราจะมารู้เนี่ยว่าข้อจำกัดในการทำจริงๆอ่ะมันได้ประมาณไหนอ่ะก็คือต่อเมื่อเราเลือกไปแล้วเขาจะส่ง access มาซึ่งโอเคเรารู้แต่แรกว่าเขาจะส่งมาแต่พอส่งมาปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าข้อจำกัดเลยอ่ะด้วยความที่หนึ่งเลยนะโซโล่อ่ะเป็น Solo Leveling เป็นการ์ตูนที่เพิ่งมีแค่ซีซั่นเดียวใน part ของอนิเมะเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เขา resourcing ในการใช้อ่ะ material ต่างๆมันจะมีค่อนข้างน้อยมากแล้วความโดดเด่นมันก็อาจจะไม่ได้เยอะจุดไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเทียบกับการ์ตูนที่มีหลายซีซั่นเนาะแล้วก็ถ้าที่ผมรู้มาข้อที่2ก็คือความแตกต่างในการออกแบบดีไซน์การทำงานด้วยความพอเป็นครั้งแรกเนี่ย เขาจะไม่ค่อยอยากให้เราทำอะไรออกนอกกรอบมาก เพราะมันจะหนีความเป็นการ์ตูนภาพจำต่างๆ ใด ๆ นะครับ ที่กำลังแบบมีการสื่อสารอยู่กับคนที่เป็นแฟนคลับการ์ตูนเขา แล้วมันไม่มีคู่เทียบว่าใครเคยทำแบบไหน พอเป็นการ์ตูนที่อย่างอื่นอะที่มีซีซั่นหลายๆซีซั่นอะอาจจะเกิดความแบบเคยทำหลาย ๆ รูปแบบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้หยิบไปทำแบบนั้น มันก็เลยมีภาพที่จะแบบสามารถที่จะไปต่อได้ว่าให้แตกต่างยังไงอะไรเงี้ยพอเข้าใจไหมว่ามีคนทำหลายแบบ แต่พอเราอะเป็นสารตั้งต้นเลย เป็นคนแบบนำร่องเลยอะมันก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าควรจะทำอะไรที่มันแปลกแยกออกไปได้ไกลมากนะครับ มันก็เลยโดนบีบข้อจำกัดตรงนั้น ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูจากโหสิ่งที่เขาให้มากับข้อจำกัดที่สามารถทำได้ ก็ใช้เวลา brainstorm คิดกันอยู่นาน นานขนาดไหน เราอะรู้ว่า process การทำงานอะกับเมืองนอกอะเราเผื่อใจไว้แล้ว มันจะไม่เหมือนเราทำเองคิดเองตัดสินใจเองนะครับ มันจะมีการที่เราต้องส่ง approve ซึ่ง approve เนี่ยมีทั้งเอเย่นจะเป็นด่านหน้าก่อน แล้วก็มีไปถึงอาจารย์เหล่าอาจารย์ หรือว่าต้นทางลิขสิทธิ์เลยที่เขาแบบเป็นคนแบบทำการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ มีการส่ง approve ไปทางต้นสังกัดหลักเลย ซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะหลาย step มาก take time เยอะมันจะไม่เหมือนแบบเอ้ย วันนี้เอาแบบนี้ผมตัดสินใจอย่างเงี้ย คือเราเรียกว่าลุยต่อได้เลย แต่พอรอบเนี้ยมันคือเหมือนผ่านเอเย่นเราก็มีการ edit ใช่ไหมมีการดีไซน์ มีการคิดนู่นนี่นั่น ส่งเอเย่นเอเย่นส่งนู่น ต้นทางสังกัดอะไรเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทุกการแก้หนึ่งครั้งเนี่ย น่าจะบวกลบประมาณ 2 อาทิตย์2อาทิตย์นี่คือน่าจะ in case เป็นแบบเป็นปกติเลยนะครับค่อนข้างนาน และจริงๆอ่ะเรื่อง part design มันไม่จบแค่ดีไซน์อ่ะมันมีเรื่องของดีไซน์ที่เป็นตัวของเขาเรียกอะไรเนี่ยตัวเสื้อเนี่ยคอคือแขนทรงนะครับ material ที่ใช้ต่างๆนะครับ ผ้าต้องแจ้งเรียกว่า specific หมดเลยนะครับ เราต้องบอก material ทั้งหมดไม่ได้บอกแค่ตัวของตัวดีไซน์อย่างเดียวที่เรา approve นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์มันก็เลยค่อนข้างที่จะผสมผสานหลากหลายความคิดหลากหลายไอเดียหลากหลายปัญหานะครับ จนกระทั่งเนี่ยสิ่งที่มันนำพาเราเนี่ยเราก็เคลิ้มเลยใช้ว่าเคลิ้มด้วยความที่อันนี้ต้องยอมออกตัวยอมรับก่อนว่าเราไม่ได้เก่งนะครับ แล้วก็ผมมีพอมีประสบการณ์กับการทำงานต่างประเทศมาบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์แต่พอรู้ว่ามันต้องใช้เวลานานกับต้นทาง แต่เพียงรอบนี้พอมันเป็น part production อะที่ต้องเนี่ยอย่างที่บอกอะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยมันก็จะเห็นไหมมีทรงเสื้อมีสี สกรีนใช้แบบเป็น texture อะไรอะไรเงี้ย คือมันต้องบอกหมดเลยนะ แบบคอ label ที่เราใช้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นSolo Leveling Animation Partner ก็คือมันจะมีบอกเป็นเหมือนแบบ Certify ครับว่าเป็นของแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย ถ้าใครซื้อของ Solo Leveling กับ CuteBoy แบบจะรู้นะครับเนี่ยสกรีนข้างหลังต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องมีโลโก้วางแบบนี้นะ ขนาด dimension ทุกอย่างต้องบอกหมดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะไปทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างมันก็บวกกับความตั้งใจของเรา บางอย่างบวกกับความไม่รู้ของเรา มันก็เลยมีการแก้ระหว่างทางค่อนข้างเยอะ เยอะขนาดไหนเยอะจนอย่างที่บอกเคลิ้มมาก เคลิ้มถึงขั้นแบบเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นใดๆนะครับ ที่เห็นกันเนี่ยไอ้ลาย shadow นู่นนี่นั่นนะครับ ก็น่าจะล่วงเลยไปไกลล่วงเลยไปประมาณรู้ตัวอีกทีก็เกือบสิ้นปีละ เกือบสิ้นปีแล้วนะครับ product ไม่มีมา8ชิ้นต้องบอกว่าดิ มีเจอร์ซี่2มีเชิ้ตนะครับมีเสื้อยืดแล้วก็มีผ้าห่มเนี่ยรู้ตัวดีก็โอ้ นี่จะสิ้นปีแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เริ่มถามเราว่าสรุปจะเอายังไงจะวางขายช่วงไหน เราก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ยโอเคมันเริ่มเป็นอย่างที่บอกครับเราอะดันด้นมากครับเพราะว่าไอ้ความหาตรงกลางเนี่ยมันหายากมากในช่วงแรกเราปล่อยเวลาแบบ joy ๆเลยครับไม่ได้ limit ตัวเองพอไม่ limit ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราอะใช้เวลากับมันได้เยอะใช้ได้เยอะจนถึงขั้นแบบเราต้องการสิ่งที่เราทำของจริงอะออกมาให้มันใกล้กับความคิดเรามากที่สุดที่เราต้องการโดยผ่านการแอปพูจากเขาแล้ว 100% มันก็เลยใช้เวลาล่วงเลยไปนานจนกระทั่งเราก็อย่างที่บอกครับช่วงปลายปีก็โอเคแผนแล้วว่าเราจะเสร็จประมาณไหนนะครับวันที่เริ่มลงผลิตนะครับช่วงวันมกราคมกุมภาเนี่ยออกมาเป็นลายนั่นนู่นนี่นะครับวางแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยห้าม crop นะ crop ไม่ได้อะไรเงี้ยคือเขาจะบอกเลยตัวเนี่ยห้ามแบบ shape size ต้องเป็นบานนี้นะตัวละครจินวูอะไรเงี้ยครับมกรามาปั๊บทุกอย่างโอเคเข้าที่ เราก็ตกลงแล้วว่าเราจะเปิดขายด้วยจังหวะเนี่ยจะไม่ผูกว่าไทม์ไลน์การผลิตเราก็อยู่ประมาณร่วมแบบเดือน2เดือนประมาณนี้ครับใช่ที่ต้องไปเป็น lead time ในการผลิตซัพพลายเออร์ต่างๆใดๆนะครับเราเองรู้อยู่แล้วมีการสื่อสารพูดคุยกับทางเอเย่นว่าโอเคเดี๋ยวจะมีการ์ตูน Solo Leveling ซีซั่น2มาช่วงต้นปีแต่เราอ่ะไม่รู้ว่ามันจะเปิดอะไรยังไง on air วันไหนแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะดังขนาดไหนด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าย้อนเท้าความไปตอนแรกอ่ะเรารู้แหละว่าโอเคเสียงลือเสียงเล่าอ้างเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเช็คแล้วมันมี demand ประมาณนึงแล้วกันแต่เราไม่รู้มันจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าด้วยอาจจะด้วยแล้วเวลามันซีซั่นมันจบมาแล้วเรามาเลือกหลังจากตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากทำนะครับแต่พอ มันมาละมาไกลเกินแล้วที่จะถอยกลับ 7-80% ตรงเนี้ยเราต้องไปต่อใน part ของการทำ PR ด้วยความที่ CuteBoy มีข้อเสียครับคือเราไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่ามีทุนทรัพย์เยอะ สักเท่าไหร่กับเทียบกับแบรนด์ที่แบบในตลาดหรือว่าสามารถที่จะทำงาน อีเวนต์ใหญ่ๆเปิดตัวหรือว่า grand opening หรือว่า pop-up store อะไรเงี้ยเราอะออนไลน์มาตลอดเลยออนไลน์แบบ always on เลยใช้คำนี้ได้เลย Facebook IG เว็บไซต์ Shopee อันนี้เหมือนบ้านเราเลย <laughs> คือบ้านเราเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถ้าจะทำแบบวิธีเดิมๆที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะยากเพราะว่าด้วย target group ที่เรามีนะครับ audience ที่เราถืออยู่อะไรเงี้ยเราอาจจะมองว่าเราอาจจะสื่อสารหรือว่าอนาวไปไม่ถึงนะครับกลุ่มแฟนๆของตัวการ์ตูนอนิเมะของ Solo Leveling แต่เราเลือกมาแล้วก็เลยมีการทำงานเพิ่มในส่วนนี้ว่าโอเคเราจะไปให้ถึงผลลัพธ์ที่เราตั้งเป้าไว้หรือว่ายอดขายแล้วกันอาจจะว่ายอดขายได้มากน้อยแค่ไหนโดยที่เราไม่มีทุนไปทำงานอีเวนต์นะครับก็เลยมีวางแผนเรื่อง marketing มีการทำงานร่วมกับบริษัทแบบ marketing เพิ่มเอเจนซี่นะครับเพื่อแบบกระแสในช่วงนั้นอะของ Solo Leveling ของเราที่เราจะประกาศขายเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไปได้ทั่วถึงมากที่สุดนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยวันที่เราเริ่มรู้แล้วว่า timeline final เนี่ยจะเปิดขายช่วงไหนเนี่ยประมาณช่วงมีนาคมอะจังหวะนั้นอะเราก็เห็นแล้วว่าตีคู่มาเลย คือทาง Netflix เนี่ยครับเขาก็มีประกาศว่าจะ on air ตัวการ์ตูนของ Solo Leveling ซีซั่น2นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็น Marketing Budget ศูนย์เลยแบบศูนย์เลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกว่ามันจะออกช่วงไหนเราจะเสร็จตอนไหนนะคือตอนแรกเราตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเสร็จเมื่อไหร่ขายเมื่อนั้นเลย เพราะว่ากูรีบมาก มันดำเนินมาทั้งปีแล้วแบบ เอ้ยมันอัดอั้นมันไม่ไหวแล้วมันอยากจะปล่อยของอยากให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วพอจังหวะนั้นมันมา เราก็เริ่มทักกันแล้วสะกิดกันเฮ้ยใจเย็นเบรกก่อนเดี๋ยวเราดูก่อนดูกระแสน้ำก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย ซีซั่นมันเปิดพอเปิดปุ๊บเราก็เข้าไปดูเลยครับว่าสล็อตเนี่ยในแต่ละ on air ที่เขาจะปล่อย launch คอนเทนต์ EP EP เนี่ยมาช่วงไหน ประมาณนั้นประมาณนั้นเอ้ยอันนี้อันต้องบอกว่าเราไม่ได้คิดภาพนี้เลยครับ เพราะว่าเราเคยเห็นแบรนด์อื่นๆทำอย่างที่บอกอะการ์ตูนที่มี fanboy fangirl หรือแบบ fanbase หนาแน่นอะ มันหลายปีมากการ์ตูนมันหลายซีซั่นมากนะครับ แต่พอ เราเห็นแล้วว่าโหคนพูดถึงเยอะมาก เราเช็ค โหคนกดไลค์คอนเทนต์นั้นนู่นนี่มีการล้อทำมีมหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ย engage มหาศาลมากในช่วงของ on air ซีรีส์ของตัวอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่น2นะครับ เราก็เริ่มรู้สึกแบบ คุยกับทีมงานว่าไอ้สิ่งที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราก็มีการ adjust นะครับ ปรับหน้างานเหมือนกัน apply เพื่อให้เข้าไปล้อ relate กับตัวการ์ตูน แต่หลายคนก็ไม่รู้มันมีปัญหาอยู่เล็กๆหนึ่งแต่ไม่เป็นปัญหาที่ใหญ่สำหรับเราแล้วก็คนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นกับเราก็คือ ว่าทำไมไม่มี material หรือ access หรือ CI หรืออะไรต่างๆ ของตัวการ์ตูนซีซั่น2เลย เช่นอัพยามดเออหรืออะไรเงี้ยที่เป็น character เพราะว่าจริงๆแล้วความตั้งใจที่บอกมันไม่เกี่ยวกับที่ซีซั่น2แต่แรก เราเนี่ยซื้อมาข้อจำกัดคือทำได้แค่ asset ของซีซั่น1หรือ IP ซีซั่น1เท่านั้น แต่เราอะจังหวะจับพลัดจับผลูมาปล่อย launch drop ตอนช่วงซีซั่น2 on air พอดีนะครับ เราก็เลยจิ้มวันไปที่วันสุดท้ายของซีซั่นเลยครับ เพราะมันน่าจะเป็นช่วงวันที่มัน peak ซึ่งต้องบอกว่าก่อนไอ้หน้าที่เราคิดว่าเราจะไปวันที่ peak เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าการ์ตูนซีซั่นเนี้ยมันจะพาคนไปถึงไหน เพราะเราก็เคยเห็นทั้งที่แบบซีซั่น1มา work ซีซั่น2ไม่ work ซีซั่น1ไม่ work ซีซั่น2มัน work มากๆดังมากๆ ก็มีแต่กลับกันครับ Solo Leveling ครับซีซั่น1ทำมาได้ดีเท่านี้นะ ซึ่งดีมากแล้วในการเป็นการ์ตูนซีซั่นเดียว แต่ซี Solo Leveling ทำได้ซีซั่น2ก็คือสร้างมาตรฐานจากเดิมขึ้นอีกครับเป็นแบบ new high ใหม่ เราก็เหมือนได้อานิสงส์ตรงนั้นแบบรับส่วนบุญแบบเต็มๆแบบนี้เลย เราต้องกราบแบบโอ้โหเป็นจางก็ไม่ดีแบบขอบพระคุณมากเลยนะครับ มันก็ทำให้อย่างที่บอกกับ marketing ศูนย์ของจริงครับทุกคอนเทนต์ที่เราออกแทบจะออร์แกนิกเลยอะแบบ 100%แบบ ใช้ ad spending แบบน้อยมากเลยครับ แล้วก็ไปบวกกับตัวคอนเทนต์ต่างๆ ในสื่อที่มันเกิดนะครับแล้วตรงนั้นแล้วก็บวกกับแผนที่เราวางกับ marketing ในเรื่องของการสื่อสารกับ KOL เอยที่แบบเป็นสายอนิเมะเอยหรือเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยมากขึ้น ก็ทำให้โพสต์เรานะวันนั้นเนี่ย ถ้าเดี๋ยวมีข้อมูลทีมงานขึ้นให้จะเป็นแบบ engage ตอนเปิดตัว คนไลค์น่าจะแบบ 4,000 ไลค์ใน Facebook นะ ประมาณเอาให้เกินหลักพัน up ต้องบอกว่า engage ระดับนั้นเนี่ยกับการทำ collaboration หรือ merchandise อะในไทยอะแล้วยิ่งเราเป็นแบรนด์ออนไลน์แบบ 100% only อะโอ้โห มันไปแบบเกินตัวมากจนเรารู้สึกแบบโหนี่มันเกินเราไปมากแล้วแบบคนแชร์เยอะมากแชร์แบบแชร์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 จะเต็มหน้าเฟซหน้าฟีดผมเลยอะเยอะมากจริงๆครับณวันนั้นผมก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย อันนี้แหละเป็นจุด kick off แหละแบบจุดออกสตาร์ทที่แบบน่าจะเป็นสัญญาณสัญญาณอันดีว่าโอเคคอลเลคชันนี้มาเราไม่แป๊กแน่นอน เราไปได้เรามาถูกทางแล้วนะใช่ไหมไม่รู้ว่าจะไปจบปลายทางตรงไหน แต่แน่นอนว่ามันมาไกลกว่าที่เราคาดหวังแน่นอนนะครับ ด้วย engagement ที่เข้ามาวันนั้นมัน eyeball เยอะมาก มาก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 นะครับ ใครที่ติดตามนะช่วงเวลานั้นย้อนกลับไปดูก็จะเห็นนะครับ เราก็โอเค เปิดขายตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ในช่วงของการ on air ซีซั่น2ของ Solo Leveling ครับ แล้วก็เป็นที่เราคิดครับว่า โห ยอดขายนี่เรียกว่าน่าจะเป็นคอลเลคชันที่ CuteBoy ครับ ไม่ได้นะ CuteBoy ที่ทำ collaboration กับที่เป็น creator นะยูทูบเบอร์เอยหรือว่าพี่ๆที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยน่าเป็นคอลเลคชันที่ CuteBoy ทำแล้วขายได้เยอะ น่าจะต้นๆเลยของ CuteBoy เลย top 3อ่ะ top 2 top 3ได้น่าจะเปิดร้านมานะครับร่วม 5-6 ปี ก็ต้องบอกว่ามีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่จริงๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ Solo Leveling ด้วยที่อาจจะไม่รู้จักหรือรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักทายนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับคอลเลคชันนี้ของเราเยอะมากนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็มันได้บทเรียนอะไรเยอะท่านผู้ชมฮะมันทำให้เรารู้ว่าณวันนั้นนะในความรู้สึกผมนะ เราแอบกลัวเหมือนกัน เพราะว่ามันมีการลงทุน มันคือการลงทุนอย่างที่บอกการซื้อลิขสิทธิ์ ถ้าใครเคยซื้อจะเข้าใจ หรือใครไม่เคยซื้อลองไปถามราคาเช็คดู จะเข้าใจเดี๋ยวนั้นเลยว่า โอ้ มันไม่ได้ถูกแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้มีความเสี่ยง แล้วตัวเราเองอย่างที่บอกครับ มันมีข้อดีข้อเสีย เลือกการ์ตูนเก่าการ์ตูนที่เราคิดว่าจะมีแฟนแฟนเยอะ มีช่วงอายุในการดูเยอะ รับรู้เยอะ มีคนทำเยอะ ค่าคำไม่ได้มาตรฐานหรือแย่กว่า ก็โอกาสที่จะโดนคนแบบมาซื้อก็น้อย หรือสนใจน้อยนะครับแต่ถ้าทำต้องทำให้ดีกว่า ก็ต้องใช้ต้นทุนที่สูง ทีนี้น่ะพอเราเลือกแล้วว่าเป็นการ์ตูนที่แบบเป็น all new เออจะเอา all new แล้วกัน ก็ฝากเป็นวิทยาทานไม่มากก็น้อยแล้วสำหรับท่านผู้ชมหรือใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับในเชิงของบริการอยากจะซื้อนะลิขสิทธิ์การ์ตูนหน้าใหม่ ผมเห็นมีหลายเรื่องเลยแบบ Chainsaw Man ดันดันดันอะไรอย่างเงี้ยรวมถึง Solo Leveling ผมอาจจะไม่รู้จักการ์ตูนเยอะนะ เพราะว่าจริงๆต้องอย่างที่บอกยกเครดิตให้น้องๆในออฟฟิศ CuteBoy ดูการ์ตูนเยอะมาก มีทั้งการ์ตูนเก่าการ์ตูนใหม่ รู้เยอะมากรู้เยอะแบบเยอะเยอะเลยผมจนผมแบบไม่ต้อง research เลยก็ถามน้องเดียวได้ข้อมูลครบแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อาจจะแบบลงทุน invest กับการ์ตูนใหม่แบบชื่นชอบอินมากมี passion มากนะครับ แต่ว่าไม่กล้านะครับ ผมยังเชื่อว่าสิ่งที่ เราทำมันอะเราไม่ได้เกิด เราไม่เลือกมัน เพราะว่าเรามอง value เป็นตัวตั้งตั้งแต่แรกโอเค เราทำอะมีความเสี่ยง แล้วเราก็ไม่อยากเจ๊งอยู่แล้ว แต่เรื่องความเป็น passion อะถ้าสังเกตไอ้เวเราผมได้เรื่องนี้ไอ้ระยะเวลา5-6 เดือนที่เรา พยายามจะดีไซน์กันเนี่ยหนักๆผมว่าตรงนั้นแหละคือ passion ของทีมของน้องในทีมผมที่แบบว่าเขาอินกับมันตั้งแต่แรก เลือกมันเพราะเลือกมันจากใจครับ ไม่ได้เลือกเพราะว่า เราแค่อยากจะตามกระแสอย่างเดียวนะครับ มันเลยออกมาได้ แล้วผมว่าคนซื้อก็น่าจะรู้สึกแบบนั้น แล้วทำให้มันเกิดเป็นแบบเหมือนไวรัลได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็เอาใจช่วยครับ ลองดูresearch ดีๆ หาจังหวะ timing ที่ดี ผมว่าเชื่อว่ามันไปได้ครับ อย่าไปยึดติดว่าต้องเป็นการ์ตูนเก่าการ์ตูนที่ช้ำแล้วหรือมีคนใช้แล้ว เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครหรือไม่มั่นใจ ถ้าสมมติเราเป็น category เดียวกับคนที่เคยทำมาก่อนหน้า ก็ลองเปิดใจกับการ์ตูนใหม่แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจ แล้ว CuteBoy ก็คิดว่า way นี้น่าจะเป็น way ที่ไม่ได้แย่ แล้วอนาคตก็มีแผนๆไว้ว่าอาจจะได้เห็นอีกในอนาคตว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรหรืออาจจะเป็นดนตรีไหมหรืออะไรเงี้ยเป็นสายใหม่ๆ ก็มี เพราะว่าเขาเรียกว่า ecosystem ของการขายลิขสิทธิ์อะทุกอย่างเลยครับที่เป็น branding สามารถที่จะซื้อแล้วเป็น collab ถ้าตราบใดที่มันไม่ได้conflict กันการ์ตูนเอยหนังเอยดนตรีพวกเนี้ยมีขายหมดเลยเท่าที่ผมรู้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณอาจจะ suggest บอกกับคุณไหมบอกแบรนด์คุณไหมจังหวะไหมหรือกลุ่มคุณหรือเปล่านะครับ ก็ลองศึกษาทำการบ้านกันดูหรือใครสงสัยอะไรยังไง หลังไมค์มาได้ สอบถามได้นะครับ แล้วก็อยากให้ผมพูดเรื่องอะไร เอาประสบการณ์ในส่วนไหนในการทำงาน CuteBoy มาแชร์ให้ฟัง แต่ที่บอกครับต้องขอสงวนนิดนึงว่าผมอาจจะบอกอะไรได้ไม่ได้เยอะมากอ่ะไม่ใช่เยอะมากก็บอกได้ตามที่เราคิดว่าไม่อาจจะเป็นข้อมูลลับอะไรเงี้ยหรือตัวเลขเนี่ย ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแค่เรียกว่าตอนแรก EP แรกนะครับสำหรับ การทำงานแบบ cute จะปวดของ Solo Leveling กับ CuteBoy นะครับ เดี๋ยวก็รอดูว่า EP ต่อไปอยากให้พูดเรื่องอะไรนะอย่าลืมฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ ที่มีหน้าผมอยู่นะจำไว้นะครับผม ผมคือตัวแทน CuteBoy นะครับ CuteBoy คือแบรนด์แฟชั่นนะฮะ ฝากด้วยนะจะต่อต่อ YG FB นะฮะ ผมพูดเป็นชื่อเลยนะไม่พูดสี ฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวมีคิดช้อนนะพอโฟมบอดแคสเอาไปตัดสั้นกันนะครับ ฝากคอนเทนต์ด้วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนยังมีสินค้าของ Solo Leveling อยู่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวยงนะฮะแล้วยังไม่มีในครอบครองนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนจากการ์ตูนอนิเมะมังงะหรือจะเป็นเกมโซโล่นี่อะไรนะครับ อย่าลืมไปจัดกันได้แล้ว มันเหลือก็แบบจริงๆ เหลือน้อยมาก เราทำมาเยอะมากนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่ามันไปไกลมากนะครับ ในเรื่องของความต้องการ แต่เรานั้นมันเหลือแค่แบบเหลือบางไซส์บางสีบางลายบางอันก็หมดไปแล้วนะครับ ที่ไปเป็นเจ้าของก็ได้กับจองก็ได้ เพราะว่าตอนนี้นอกจากบนเว็บไซต์ CuteBoy นะฮะใน Shopee ฮะเรามีส่วนลด 20%พิเศษนะสำหรับใครอยู่คลิปนี้เข้าไปซื้อก็ได้เลยนะครับผมบน Shopee ของ CuteBoy Shop นะครับสำหรับคอลเลคชันของ Solo Leveling นั่นเอง